วิธีทำมาม่าผัดขี้เมาทะเล ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำ ต้มน้ำให้ร้อนประมาณหนึ่งลิตร แล้วใส่เส้นมาม่าลงไปลวกค่ะ เมื่อเส้นนิ่มแล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไป นำกระเทียมและพริกมาโขลกรวมกันให้พอหยาบๆค่ะ จากนั้นนำกระทะตั้งไฟ แล้วเทน้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อน ใส่กระเทียมและพริกที่โขลกไว้ลงไป แล้วผัดจนกระทั่งหอมเหลือง จากนั้นใส่ผักที่สุกยากลงไปผัดก่อน สำหรับคลิปนี้ใส่แครอทลงไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยข้าวโพดค่ะ แต่ถ้าใส่เนื้อวัว หมูหรือไก่ ให้นำเนื้อสัตว์ลงไปผัดก่อนค่ะ และในระหว่างที่ผัดใส่น้ำลงไปเล็กน้อย เพื่อที่จะไม่ให้กระทะแห้งจนเกินไปค่ะ เมื่อผักสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใส่กุ้ง ปลาหมึก และหอยแมลงภู่ลงไป ผัดต่อไปจนกระทั่งกุ้งและปลาหมึกสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นใส่เส้นมาม่าลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสภูเขาทองหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่พริกชี้ฟ้าสไลด์ลงไป แล้วผัดต่อไปอีกเล็กน้อย เมื่อส่วนผสมทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว ใส่ใบกะเพราลงไป และปิดไฟเตาค่ะ จากนั้นผัดต่อไปอีก พอให้ใบกะเพราสุกเล็กน้อย แล้วตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ